นี่คือวัดผาซ่อนแก้วอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แวะเที่ยว จุดพักรถชมวิวก่อนไปถึงเชียงราย ข้างบนนี่ลมแรงมาก บนนี้จะเป็นหอพระ ผู้คนเยอะมากเลยเนี่ย ตอนนี้เราไปเดินมาชม พุทธเจ้าห้าพระองค์ เสียงหลอดนำไปแล้ว ผู้คนมาเที่ยวเยอะนะขนาดวันนี้ไม่ใช่ เป็นวันหยุดแต่คนเยอะมาก ก็เดินเข้ามาภายในองค์พระโอ้โห เดินผิดทางนะกลับก่อน เป็นวิวบริเวณข้างบน เห็นรอบๆหลายที่เลย ถ่ายรูปให้ชมบรรยากาศก็แล้วกันนะ พวกคนเยอะมาก ข้างล่างนี่ก็เป็นภูเขาหมดเลย ลมก็ค่อนข้างจะแรง ทิวเขาสวยงาม นี่เป็นพุทธเจ้าห้าพระองค์ คนเยอะมากนะ นี่เป็นส่วนข้างบนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้ว ที่เราเห็น ลมพัดแรงมากเลย ความอยู่สูง โอ้บริเวณ ทิวทัศน์สวยงามมาก จุดเป็นจุดชมวิวที่ดี ของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะขึ้นชื่อสถานที่ท่องเที่ยว ต่อไปก็จะพาขึ้น ไปชมข้างใน ขององค์พระธาตุ ที่อยู่ในวัดทางขึ้น ก็ประดับ สวยงามมาก ถ้าใคร ผ่านมาทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะทาง เขาค้อ เขาน้ำหนาวหรือเปล่าจำชื่อไม่ค่อยได้นี่มาครั้งแรก ทางขึ้นก็ประดับโอ้สวยมาก ตามตามกำแพงตามอะไร ขึ้นไปข้างบนก็ ต้องมาเห็นด้วยตัวเองนะมีพวกชามเรียกว่าชามสังคโลกหรือเปล่า นะเป็นองค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่เราผ่านมาเมื่อกี้ นี่ก็เป็นองค์พระธาตุ ข้างในก็จะบรรจุ พระธาตุเป็นพระ ในองค์ ในส่วนของนั้นก็มีเหมือนกันนะของที่เป็นองค์ ของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ก็มีพวกพระองค์พระธาตุแต่ไม่ได้ถ่าย พอดีโยมเขาเข้าไปไหว้พระ ส่วนนี้ก็โยมเขาไม่ค่อยได้ขึ้นมา ก็เลยถ่ายบรรยากาศภายใน ให้ดู เย็นสบายนะ ดูพวกพื้นพวกอะไรโอ้ทำได้สวยงามมากใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้ เพราะมันเป็นทาง มันไม่มีทางเลี่ยงไปแล้วเนาะ เราก็ไปกลับรถถ้าเรามาจากทางกรุงเทพนะกลับรถเข้ามา มองเห็นแต่ไกลเลย ที่จอดรถก็มีให้ นี่เป็น บริเวณข้างในนะมีของสวยๆทั้งนั้นเลยนะ มาเห็นตื่นตาตื่นใจนะมีพระพุทธรูป สมัยเก่าสมัยโบราณ ท่านต้องมาดูด้วยตาตัวเอง อันนี้เป็นภาพที่อยู่ในข้างในนะไม่ ที่เขาเขียนไว้สลักไว้ ทำได้สวยงามมาก ท่านไหนที่อยากเห็นด้วยสัมผัสด้วยตาตัวเองก็แวะเข้ามา ในช่วงนี้เป็นช่วง ปลายเดือนตุลานะ ปีนี้อากาศไม่หนาวแต่ก็ลมค่อนข้างจะแรง ดู ต้องมาเห็นด้วยตัวเองนะเห็นแต่ในภาพ อาจจะไม่ กลัวไม่อิ่มตาอิ่มใจเท่ามาสัมผัสด้วยตาตัวเอง ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษขออภัย ลองไปปรับกล้องเป็นแสงอัตโนมัติ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับญาติโยมท่านที่ชมคลิปจนจบ